สวัสดีค่ะ พบกับครูกาญจนานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามกันนะคะ อัตราส่วนของตรีโกณมิตินะคะ ในภาษาไทยคำว่าตรีโกณมิติมาจากคำว่าตรี แปลว่าสามนะคะ โกณแปลว่ามุมหรือเหลี่ยม มิติก็คือการวัด ดังนั้นตรีโกณมิติจึงหมายถึงการวัดและการหาความสัมพันธ์ระหว่างด้านของมุมของรูปสามเหลี่ยมนะคะ อัตราส่วนตรีโกณมิติหมายถึง อัตราส่วนของความยาวด้านทั้งสามของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก พิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ ที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะ มีด้าน เอ บี ซี นะคะ รูปสามเหลี่ยมขนาดกลาง B นะคะ ก็จะเป็น สอง บี ด้าน A ก็จะมีขนาดเป็น สอง เอ และ C มีขนาดเป็น สาม ซี ต่อมานะคะ รูปที่ใหญ่ที่สุดอยู่ด้านขวามือ อัตราส่วนระหว่างความยาวของด้านทั้งสามนะคะ ก็จะมีค่าที่คงที่เสมอ เราเรียกคุณสมบัติตรงนี้ว่าสมบัติของรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ ซึ่งจะมีตัว เอ บี ซี เป็นค่าคงที่นะคะ ตามอัตราส่วนเนาะ มาดูต่อได้เลยนะคะ เมื่อเรากำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี ตามบทนิยามของไซน์ โคไซน์ และแทนเจนต์นะคะ ก็จะได้ดังนี้ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี มีมุม C เป็นมุมฉากนะคะ เราจะกำหนดตรงที่มุม A เราดูมุม A เป็นหลักนะคะ ถ้าเราจะหาไซน์ของมุม A ตรงข้ามมุม A ก็คือด้าน บี ซี นะคะ บี ซี ตรงนี้คือแทนค่าด้วยคำว่าข้าม ก็คือตรงข้ามมุม A นั่นเองนะคะ มุมฉาก ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ด้านนี้เราจะแทนค่าว่าฉากนะคะ ส่วนด้านที่ เอ ซี นะคะ ที่มาประชิดมุม A ตรงนี้เราจะแทนค่าคำว่าชิด เอามาอีกรอบนะคะ สรุปก็คือถ้ามีรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อย่างเช่นสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี นะคะ ครูให้กำหนด ไซน์ A อ่ะ ครูกำหนด ไซน์ A นะคะ สูตรของ ไซน์ A ก็คือ ความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งเราจะแทนค่าว่า sin A เท่ากับข้าม ส่วนฉากนะคะคำว่าข้ามส่วนฉากก็คือตรงข้ามมุม A ที่ครูพูดถึงก็คือ บี ซี นะคะ บี ซี ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ เอ ซี นะคะส่วนโคไซน์ A นะคะ cos A ก็คือชิดส่วนฉาก tangent A ก็คือข้ามชิด มาดูต่อนะคะ เมื่อกี้เรากำหนดอยู่ที่มุม A ใช่ไหมคะ รูปที่สอง ถ้าเราจะดูที่มุม C อ่าเราจะดู sin sin B นะคะ มุม B ตรงข้ามมุม B ก็คือ เอ ซี เราจะแทนค่าคำว่าข้ามนะคะ ประชิดมุม B คือด้าน บี ซี ตรงนี้มาประชิดมุม B เราจะแทนค่าว่าชิดนะคะ และตรงข้ามมุมฉากก็คือ เอ บี เราจะแทนค่าว่าฉาก เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะหาค่าของ sin B เราก็จะแทนค่าด้านที่ตรงข้ามมุม B ข้ามฉากนะคะ โคไซน์ B ก็คือชิดส่วนด้วยฉาก แทนเจน B ก็คือข้ามชิด จากบทนิยามข้างต้นนะคะ ในกรณีที่ A และ B เป็นมุมแหลมเท่านั้น โดยปกติเราจะนิยมเขียนนะคะ sin A แทนค่าด้วย sin A นะคะ ถ้า sin B เราก็จะแทนค่าเป็น sin B โคไซน์จะเขียนแทนค่าเป็น cos A นะคะ และ cos B แทนเจนก็จะแทนเป็น tan A และ tan B นะคะ ซึ่งจากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เราแทนค่า sin A ก็คือข้ามฉาก เราก็จะได้เท่ากับ A ส่วน C นะคะ ต่อไป cos A ชิดฉาก ชิดฉาก เราก็จะได้เท่ากับ B ส่วน C ต่อไป tan A นะคะ ข้ามชิด ข้ามมุม A ก็คือ A เล็ก ชิดมุม A ก็คือ B นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ A ส่วน B ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเนาะ มาดูต่อได้เลยนะคะ จากรูปนะคะ ถ้าเราจะหา sin B อ่ะนักเรียนสังเกตที่มุม B นะคะ sin ก็คือข้ามฉากครูใช้ตัวย่อนะคะลูก ข้ามฉากของมุม B ข้ามมุม B ก็คือ B เล็กนะคะ ข้ามมุมฉากก็คือ C เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เท่ากับ B ส่วน C คือ sin B ต่อไป cos B นะคะ ชิดฉาก ชิดก็คือด้านที่มาประชิดมุม B ก็คือด้าน A นะคะ มาประชิดมุม B ฉากก็คือ C เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เท่ากับ A ส่วน C นะคะ คือ cos B ต่อไป tan B tan B ก็คือข้ามชิดนะคะ ข้ามมุม B ก็คือ B เล็ก ชิดมุม B ก็คือ A เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เท่ากับ tan B มีค่าเท่ากับ B ส่วน A นะคะ ให้นักเรียนท่องคำว่า ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด sin cos tan นะคะ เอาใหม่นะคะ ท่องให้จำได้เลย ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด sin cos tan คู่แรกนะคะ คือค่า sin คู่ที่สองก็คือค่า cos อ่าต่อไปค่าที่สามก็คือค่า tan สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอให้นักเรียนไปฝึกท่องคำว่า sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดมาก่อนนะคะ และให้นักเรียนทบทวนดูว่าด้านไหนที่เราเรียกว่าข้าม ด้านไหนที่เราเรียกว่าชิด และด้านไหนที่เราเรียกว่าฉาก แล้วคาบหน้าครูการจะมาทบทวนให้ลูกอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ